สวัสดีครับ พบกับครูแป๊บในช่องคณิตสกิดต่อมครับ วันนี้ครูแป๊บมีข้อสอบดีๆมาฝากเด็กๆป .4 5 6 ที่กำลังจะสอบเข้าม.1 กันนะครับ สำหรับข้อนี้ครับว่าในเรื่องของเศษส่วนครับที่เป็นเนื้อหาที่เป็นข้อสอบยอดฮิตนะครับสำหรับเด็กๆมัธยม ต้นนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงประถมที่กำลังจะผ่านเข้าไปสอบในระดับชั้นมัธยมต่อไป วันนี้ครูแป๊บมีข้อสอบดีๆมานำเสนอดังต่อไปนี้ครับโจทย์บอกว่านะครับมีการกำหนดให้ถ้า1ส่วน2โทษทีครับเศษ1ส่วน12เนี่ยมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3ลบกับเศษ1ส่วน4นะครับแล้วเอาเศษ1ส่วน12บวกกับเศษ1ส่วน20บวกกับเศษ1ส่วน30ทำการบวกตัวเลขชุดนี้ครับไปเรื่อยๆจนถึงเศษ1ส่วน90ถามว่าจะมีผลลัพธ์ตรงกับข้อใดนะครับ ข้อนี้โจทย์เนี่ยได้มีการอารัมภบทหรือพูดถึงนะครับแนวทางให้เราได้วิเคราะห์ว่าจาก1ส่วน12นะครับเศษ1ส่วน12เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน3ลบกับเศษ1ส่วน4เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองพิจารณากันเนาะถ้าเด็กๆทุกคนมีพื้นฐานที่ดีพอสมควรนะครับจะพบว่าเศษ1ส่วน3ลบกับเศษ1ส่วน4เนี่ยวิธีการถ้าครูแป๊บใช้การคูณไขว้เราจะเอา4คูณไขว้ไปที่เลขในตำแหน่งที่อยู่เยื้องๆกันด้านบน3ก็จะคูณไขว้ขึ้นไปแบบนี้ครับอันนี้คือวิธีการบวกลบ ตัวที่เป็นเศษส่วนที่มีลักษณะตัวเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันนะครับ4คูณ1จะได้4ครูแป๊บเขียนไว้ด้านบนตรงนี้นะแล้วก็3ไขว้ไปหาเลข1คูณกันจะได้เท่ากับเลข3นะครับแล้วก็ตัวส่วนข้างล่างเนี่ยจะทำการเอาเลข3กับเลข4เนี่ย คูณกันแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองมาพิจารณากับตัวเลขที่ครูแป๊บเห็นตรงนี้นะครับจะพบว่าตัวนี้จะมีค่าเท่ากับนำเอา4ที่อยู่ด้านบนตัวนี้ครับไปลบกับตัวเลขตัวนี้ก็คือเลข3 4ลบ3จะมีค่าเท่ากับเลข1ครับแล้วก็3กับ4ที่คูณกันด้านล่างที่เป็นลักษณะของตัวลูกศรโยงหากันตรงนี้นะครับครูแป๊บคูณแล้ว4 3จะได้12เห็นไหมครับ นั่นแปลว่าลักษณะของตัวเลขที่คูณกันตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการคูณไขว้แล้วก็ทำให้ส่วนของข้างล่างเนี่ยมีค่าเท่ากันให้ได้นั่นเองโอเคไหมครับทีนี้เราลองมาวิเคราะห์ว่า เลขตัวอื่นๆนะครับเมื่อเขามีการกำหนดโจทย์ในลักษณะที่เป็นเหมือนกับตัว guideline ให้เราแบบนี้แล้ว แสดงว่าเลขตัวที่เป็นเลข20 30 42อะไรพวกนี้ก็น่าจะใช้ concept เดียวกันตัวนี้นะครับสำหรับเราเนี่ยทำไว้ตอนนี้แล้วเนาะครูแป๊บโยงมาตัวนี้นะครับ1ส่วน12เนี่ยคือ เศษ1ส่วน3ลบกับเศษ1ส่วน4ถูกต้องไหมครับครูแป๊บโยงมาไว้ตำแหน่งนี้นะ ต่อไปเราจะพบว่าถ้าเราพิจารณาตัวเลข20นะครับ ถ้าเรามีไหวพริบเล็กน้อยเราจะพบว่าเอ๊ะตัวเลข3กับตัวเลข4เนี่ย3 4มันได้12พอดี แสดงว่า20ก็ต้องเป็นเลขที่เป็นลักษณะคูณกันแล้วได้20เช่น4กับ5หรือเปล่านะครับครูแป๊บคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะเอา4คูณ5แล้วมันจะได้20ตัวถัดไป30ก็น่าจะเป็น5คูณ6อย่างนี้ไหมครับเห็นไหม 42 ก็ต้องเป็น6คูณ7อย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น7คูณ8ได้56 8คูณ9 9 8 72แล้วก็9คูณ10ก็จะได้90ประมาณนี้ไหมครับเพราะว่า12ถ้าเราพิจารณาตัวนี้12ก็เกิดจากการเอา3คูณ4ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวเลขตัวนี้มันจะมีเลข4เชื่อมกันเลข5เชื่อมกันเลข6เชื่อมกัน7เชื่อม8เชื่อม9เชื่อมมาแบบนี้ครับ โอเคไหมครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเลขของเราที่ทำเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับครูแป๊บก็จะลองพาวิเคราะห์ตัวแรกก็คือตัวเศษ1ส่วน20เมื่อกี้เราบอกว่าเป็น4คูณ5ใช่ไหมครับนั่นแปลว่ามันต้องเป็นเศษ1ส่วน4ลบกับเศษ1ส่วน5คล้ายๆกับตัวหลักการที่เขาแจ้งเราไว้ตรงนี้ ไม่เชื่อก็ลองพิจารณาดูนะครับครูแป๊บจะลองคูณไขว้ดูนำ5คูณไขว้ไปที่1จะได้5 4คูณไขว้ไปที่1จะได้4ถ้าเราเอา5ลบ4ข้างบนจะได้1แล้วถูกต้องไหมครับส่วนข้างล่างเอา5กับ4คูณกัน5 4จะได้20เห็นไหมครับตรงกับประเด็นที่เราสงสัยหรือที่เราสนใจอยู่ตรงนี้พอดีเลย นั่นแปลว่าเรามาถูกทางแล้วครับ แปลว่าตัวถัดไปก็ต้องเป็นบวกอะไรครับตัวนี้ก็ต้องเป็น1ส่วน5ลบ1ส่วน6แน่ๆฟันธงเลยนะครับ ตัว42ก็คือบวกด้วยเศษ1ส่วน6ลบกับเศษ1ส่วน7แบบนี้ครับ ตัวถัดไปคือ1ส่วน56ก็คือการบวกด้วย1ส่วน7ลบ1ส่วน8แน่ๆถัดไปตัวที่เป็น1ส่วน72ก็คือตัวนี้จะเป็น1ส่วน8ลบกับ1ส่วน9ครับและตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นอะไรเอ่ย1ส่วน9ลบกับ1ส่วน10ครูแป๊บเขียนมันชิดเกินไป แต่ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตตามนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพบว่าถ้าเราลองเปิดวงเล็บออกเราจะพบว่ามันจะมีจำนวนหนึ่งที่เป็นลบครับตัดกับตัวที่เป็นบวกเช่นลบ1ส่วน4กับบวก1ส่วน4ตัวนี้ครับลบ1ส่วน5ก็ทำการฟาดเรียบเลยฮะกับ1ส่วน5ตัดอาชีพอาชีพลบ1ส่วน7ก็บวกกับ1ส่วน7ลบ1ส่วน8ซัดกับ1ส่วน8โนเนียสับศอกปั๊วปะ <laughs> อันนี้ออกแนวไม้มวยไทยเล็กน้อย1ส่วน9ก็ตัดกับ1ส่วน9เห็นไหมครับตัวนี้มันจะเป็นเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบเนาะเห็นไหมสรุปครับตอนนี้สิ่งที่เราเหลืออยู่ก็คือเหลือตัวหน้าสุดเลยก็คือ1ส่วน3กับตัวที่ไม่โดนตัดกับเพื่อนครับก็คือตัวหลังสุดเลยตัวนี้อาจจะดูมองยากนิดนึงก็คือลบด้วย1ส่วน10แบบนี้ครับก็เหลือแค่นี้ ดังนั้นตัวนี้ก็ทำหลักการเดิมกับที่ครูแป๊บบอกก็คือทำการคูณไขว้เอาเฟลเฟลเฟยแบบนี้ฮะ <laughs> โอเคไหมครับแล้วก็จับข้างล่างมาคูณกัน ตามหัวลูกศรที่คุณครูแป๊บโยงไป 10 คูณ 1 จะได้ 10 ด้านบนนะครับ3ลบกับ3คูณ 1 ได้ 3 ส่วนด้วยเอา3คูณ 10 ข้างล่าง จะกลายเป็น 30 10ลบ3จะได้ 7 ครับ หารด้วย 30 มองที่ช้อยยิ้มสวยๆเลยข้อนี้ ฟ้าประทานพรเปิดมาให้แล้วครับข้อนี้ตอบในช้อยข้อที่ 1 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสอบแนวที่ครูแป๊บเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนน่าจะเคยเห็นถ้ายังไม่เคยเห็นวันนี้ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ด้วยกันก็อยากจะเอาเทคนิคดีๆนี้นะครับไปให้เราได้ฝึกฝนต่อเนื่องนะครับก็เชื่อว่าเป็นโจทย์ที่สวยงามแล้วก็มีเทคนิคดีๆนำมาฝากพวกเรานะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้เนาะไว้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูแป๊บด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย